สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี ลูกกิวนะครับลูกกิวคนนี้มีชื่อว่า นายศิลปูด ตึงกว่านายศิลปะอีกโอ้โหอยู่หมาสองอ่ะสุดยอด ผมอยู่แค่หมาสามเอง สุดตึงสุดตึงครับ น้องเขาบอกว่าพี่อาร์ตเปิดเกียร์ให้หน่อย และนี่คือการเปิดเกียร์ให้ลูกกิวนะครับ ยังไม่เคยเปิดสักรอบหนึ่ง ยังเลย น้องบอกว่าอยากได้ The Ripper ครับพี่อาร์ต พลังโจมตีรวมโดนแน่นอนแล้วก็ลดระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่ The Ripper ชิ้นนี้น้องเขาอยากได้มาก จัดไปครับผม เอา The Ripper ใช่ไหม เปิดตู้บนก่อนเลยครับ ไป เอา สามพัน รูบี้ตรงนี้นะครับ จะได้ The Ripper สักชิ้นไหม มาลุ้นกันครับ เฮ้ย มาทรงดีออกเกียร์หกดาวครับ เอาเจ็ดกับแปดมานะลูก เจ็ดกับแปดมาให้หน่อย ยังครับรอบแรกยังไม่โผล่ ไปต่อ ยังครับ โอ้โหยังวะ เอา The Ripper มาสักชิ้นหนึ่ง จี เอ็ม เสกมา บึบ ยังไม่ออกครับ The Ripper The Ripper มา ไปต่อครับ ยังไงลูก โอ้ย ไม่ออกเลยว่ะ หนึ่งพันรูบี้ผ่านไป ยังไร้วีแวว The Ripper อยู่ ตรงนี้ครับ เกียร์โดนเกียร์โดน เกียร์โดนแน่นอนนะครับ มา เฮ้ย เกียร์โดนไม่ออกออกเสื้อโค้ทของ Engine นะผม เอา The Ripper มาสักชิ้นดิลูกกิวผมอยากได้เกียร์โดนแน่นอนนะครับ ได้ธาตุไม้มาหนึ่งแล้ววะ ขอ The Ripper ชิ้นหนึ่งลูก จี เอ็ม The Ripper ไม่ออกว่ะ งงเลย The Ripper มาหน่อยมาหน่อยลูก ขอโดนแน่นอนหน่อยขอโดนแน่นอนหน่อย จี เอ็ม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  ไม่เสก The Ripper มาเลยครับ ยกเลิกยกเลิก The Ripper The Ripper ไม่มา กันไกลไข่ผ้าไหม เอาเว้ย The Ripper ไม่ออกผมก็เปิดตู้อื่นบ้างละ ไปเปิดเกียร์ สาม อาร์ ดีกว่า อัพแสงอัพแสง อัพแสงให้น้องสัก หนึ่งพัน รูบี้ดิ ตู้อัพแสงมันจะออกก็บอกว่า ยังไง อุ้ยออกจริง โอ้โห สามพัน รูบี้ออกอัพแสงแล้วครับ อุ้ย สาม อาร์ ออก โอ้ยยังตึงว่ะ ไอดีนี้มันทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ย ได้อย่างละหนึ่งแล้วครับเกียร์แปดหา The Ripper กันต่อ The Ripper น้องเขาอยากได้ The Ripper ครับ ขอสักหนึ่งขอสักหนึ่ง จี เอ็ม ยังไม่มีโดนแน่นอนนะมาเสริมทัพเลย ขอชิ้นเดียวขอชิ้นเดียว The Ripper เอ้ยได้อะไรวะเนี่ย สายว่องไวเหรอ ไป ไม่ออกเกียร์แปดดาวมาเลยไอ้โคลัมโบมาเลยวะ และนี่คือรอบสุดท้ายครับใช่ใช่ปะใช่รอบสุดท้ายปะ ลุ้นลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย The Ripper จะไม่ออกจริงอะแล้วลูก อย่าโดนแน่นอนสักชิ้น ไม่ออกครับเรียบร้อยรอบสุดท้ายจริง ไปกล่องกระโดดกัน แต่ก็ยังดีระหว่างทางได้อยู่สองอันนะครับเกียร์แปด เฮ้ยไอ้นี่มันมีครบโคลัมโบเลยนี่หว่า นายศิลปูด เอ็งเฟี้ยวจังวะ โอ้โหกดครบเลยครับผม สุดตึงไอ้นั่นพรตันแล้วด้วยนะพรตัน ไอ้ตัวท้ายพรตันแล้วด้วย โอ้โหเอ็งเล่นพรตันเลยลูก จับมาเยอะพรตันเรียบร้อย ไป กล่องกระโดด ขอให้เองได้ The Ripper แล้วกัน โดดสามรอบนะพี่อาร์ตหนึ่ง สอง และสามครับ The Ripper จงมาดิ มันได้สาม อาร์ ก่อน <laughs> น้องเขาต้องการโดนแน่นอน พี่อาร์ตจัดไอ้สาม อาร์ นะครับไปสองอันนะครับผมธาตุไม้อีกอันหนึ่งก็ถือว่า ไอ ดี นี้คุ้มอยู่นะ สามพัน รูบี้ได้ช่องกลางสามชิ้นเลยแปดดาวนะครับ เยี่ยม very good ถือว่าคุ้มคุ้มแล้วกัน เองไปหาโดนแน่นอนเอาเองนะลูกนะ ไหนขอดูเกียร์โดนน้องหน่อยดิ เกียร์โดนน้องเยอะยัง อ๋อ เกียร์โดนน้องยังไม่เยอะเท่าไหร่ เอ้ยข้างล่างมันก็เยอะอยู่นะ จันทาปีใหม่ โคลัมโบ เอ้ยเยอะอยู่ เยอะอยู่ได้อยู่ลูก เออ เองเอาช่องกลางมาเนี่ย คุ้มแล้ว อุ้ยเกียร์เยอะเว้ย คุ้มแล้วลูก คุ้มแล้ว คุ้มแล้วลูก เองเอาอัพแสงไว้เนี่ย อัพแสงเขาก็มีอันนึงแล้วนะ อัพแสงสามชิ้นไปเลยลูก ตามนั้นคือจบ ตึงๆ อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดอีก ไอ ดี หนึ่งครับ เดี๋ยวไปเปิดอีก ไอ ดี หนึ่ง มาแล้วครับ อีก ไอ ดี หนึ่ง คุณแซมครับผม ขอบคุณนะครับที่ส่ง ไอ ดี มาให้ผมเปิด สุดตึง สุดตึง สามพัน รูบี้ เปิดเกียร์เช่นเดียวกันครับ มา คุณแซมยังไม่ได้เปิดสักกล่องเลยนะ ยังไม่ได้เปิดสักรอบเลย อ่ามา เดี๋ยวพี่อาร์ตลุ้นให้นะครับผม สามพัน รูบี้ เอาตู้นี้ก่อน อยากได้เกียร์ สาม อาร์ นะครับ สาม อาร์ จัดไป จัดไป วัยรุ่น จัดไปดิ เออ นวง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 ไปเลย นวงนวงแบบเนี้ยได้แน่นอน คุณแซม จะมาไหมลูก สาม อาร์ สาม อาร์ มาดิ ไม่โผล่ครับ รอบแรก สาม อาร์ ไร้วี่แววมากเลย สามพัน รูบี้ จะเป็นยังไง ยังไงลูก อุ้ย เปลี่ยนเป็นเจ็ดแปดสิลูก จี เอ็ม เสกเจ็ดแปดมาหน่อย อันนี้หกดาวไม่เอา จะเอาเจ็ดแปด ยังไงก่อน ไร้วี่แววมากเลยว่ะ ออกมาดิ เอา สาม อาร์ มาสักชิ้นหนึ่ง มา ออกยากออกเย็นว่ะ ออกยากออกเย็นซะเหลือเกิน เฮ้ย ไอดีนี้อะไรวะเนี่ย ไปพันสองยังไม่เห็นอะไรเลยครับ เปลี่ยนตู้ดิเปลี่ยนตู้ ตู้นี้ตู้นี้ The Ripper มาดิ กันไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ กันไกรไม่ออกว่ะ ออกยากออกเย็นมากๆเลยครับผม ไอดีนี้ไม่ออกสักชิ้นเดียวจริงเหรอ จี เอ็ม คุณแซมกุมขมับแล้วป่านนี้ ปาฏิหาริย์ต้องเข้าแล้วล่ะปาฏิหาริย์ ออกยากว่ะคุณแซมจะ สองพัน รูบี้แล้วครับ อุ้ย ไม่ออกเลยว่ะ ไปต่อ โอ้มันลึกเกย จงมายังไง เฮ้ย เกินต้าน ผ่านไป สองพัน รูบี้ครับเพื่อนๆคิดดูแล้วกัน ไม่ออกเลยฮะ เกินไป เฮ้ยเกินไปแล้ว สองพันสองร้อย รูบี้ผ่านไปฮะเฮ้ย ไม่ออกเลยว่าไอดีนี้อะไรวะเนี่ย คุณแซมกุมขมับอย่างใหญ่หลวง เฮ้ย จี เอ็ม จี เอ็ม ใจร้ายเกินน่ะ จะหมด สามพัน รูบี้แล้วครับ เกินไปแล้ว เกิน ไป ตู้สุดท้าย อย่างละตู้นะอย่างละรอบอย่างละรอบ เหลืออยู่สี่ร้อยรูบี้แล้วตู้บนก่อนอ่ะ โอ้ยากมากครับ ไอ ดี นี้ สามพัน รูบี้ <coughs> จะเป็นยังไง ไม่ออกว่ะ ไป รอบสุดท้ายครับ โอ้ยถ้าแบบนี้เจ็บเจ็บสุดๆเลยครับ เจ็บแทนเลยอ่ะ ระหว่างทาง โอ้โห เหนื่อยแทน ระหว่างทางก็ ไม่ออกสักชิ้นเดียวเลยนะครับไปออกหกดาว กองกระโดดดูดิ สามรอบ หนึ่ง สอง และสามครับ ไป ได้โดน ได้โดนแน่นอนนะแต่ว่าเป็นธาตุไฟนะครับผม ไม่ได้ สาม อาร์ เลยระหว่างทาง ไอ ดี นี้เจ็บมากเจ็บสุดๆเลยขออภัยด้วยนะครับคุณแซม โอ้โหคุณแซมกุมขมับหน้าดูเลยฮะ โอ้โหตึงๆตึงๆครับผมออกยากจัดครับ ประมาณนี้ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะใครอยากเปิดเกียร์ก็ ลุ้นๆก็ได้ แต่ดูจากเรท ไอ ดี นี้แล้วโอ้โหออกยากเกิน โอเคประมาณนี้แล้วกันครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย